WC DJ Thailand
โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาจะรีวิวนะครับ รีวิวแมพวิหารซอมบี้หมูนะครับ เย่รู้ไหมครับทำไมไม่ถึงรีวิว mod นะครับ เพราะ mod เนี่ยมันออกเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ แต่ผมก็ไม่รีวิวครับ ก็เหมือนเวอร์ชั่นก่อนนะครับ mod ก็เหมือนเวอร์ชั่นก่อนนะครับ เหมือนเวอร์ชันก่อนนะครับ mod อะนี่นะครับ นี่ครับวิหารซอมบี้หมูครับ รู้ไหมครับทำไมถึงผมเปลี่ยน skin นะครับ เพราะ skin อันเนี้ย skin มันหายนะครับ หายมันไปได้ไงไม่รู้ครับ แล้วก็ผมก็เปลี่ยน skin ใหม่แล้วนะครับ skin นี้นะครับ นี่ครับ skin นี้ครับ skin ผมนะครับ skin ผมนะครับ ผมตัวจริงเลยนะครับ นะครับ skin ผมตัวจริงเลยนะครับ นี่ครับ อ้าว แล้ว อ้าว ขอแล้ววะนะครับ อ้าว เริ่มเล่นได้เลยนะครับ เอานะครับ เล่นได้เลยนะครับ อ้าว มืดเยอะจังวะ ช้าก่อน ตึ๊บ ยินดีต้อนรับสู่แมปนะครับ ซอมบี้หมูนะครับ นี่ครับ เนื้อเรื่อง ซอมบี้หมูจับตัวเคตะไป โอ้โห เฮ้ย ชื่อเหมือนโยไควอตเลยอะเริ่มกันเลย นี่ครับ กด มีกดด้วยนะครับ ห้ามทุบนะครับ ห้ามทุบนะครับ ใช้แอปอะไรวะ ใช้แอปอะไรก็ได้ที่สามารถปรับเช้ามืดนะครับ แต่ผมใช้แอป M อะไรนะ M P M P E เอ้ย M C P E ครับ ห้ามเสกของนะครับ ผมไม่เสกหรอก ผู้สร้างผมเองนะครับ วุฒิคงทีวีนะครับ อ้าว แมปอาจจะยาว สัก แมปอาจจะยาวนะครับ มัน7 เมกเองนะครับ ดูครับ ไม่เชื่อลองดูได้เลยครับ แบบนี้มันคงไม่ยาวก่อนครับ แต่มัน7เมกนะครับ ดูครับ นี่ครับ4เมก4เมกครับ4เมก ถึงมันจะยาวถึงมันยาวครับ4เมกนะครับ4เมกจุด9นะครับ ถึงมันจะ อาจยาวครับ อย่าลืมเปิดโหมด easy ด้วย นะครับโหมด easy นะครับโหมด easy นี่นะครับไปเลยผมรู้จักแบบนี้ดี นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ตามลูกศรไปนะครับ ปึ๊บ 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 ปึ๊บไอสัตว์เร็วๆ นะครับผมต้องเร่งแล้วนะครับ อ้าวผมเล่นเลยครับ โอ้เดินดีกว่าแม่งไอสัตว์ ใจไอสัตว์ นี่ครับเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าสำหรับเครื่องใครไม่แรงนะครับ แต่ผมเครื่องแรงครับแต่มันกระตุกเพราะที่อะไรไม่รู้นะครับ ว่ามันเกี่ยวกับแอปเปล่า APC Master เอ้ย APC Master เนี่ย APCPE นะครับ แต่ทำไมครับเป็นธรรมดาธรรมดาครับมันไม่ค่อยแหลกนะครับหรือว่ามันเกี่ยวกับแอป อันนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เนี่ยแอปนี่มันชอบ แหลกอะชอบแหลกอะ ชอบแหลกกูต้องเล่นคลิปอะ เออดี แบบนี้ก็อ่านไม่ค่อยยาวก็ได้นะครับ แต่มันข้อมูลมันยาวนะครับ ดีถึงครับจุด save นะครับ นะครับผมจะบอกอะไรให้นะครับ เนี่ย ไม่ครับเอาที่นอนมาใหม่เพราะทำให้เรา save นะครับถ้าเราตายใช่ไหมครับตายปุ๊บเราก็เกิดตรงนี้คือเลยนะครับอ้าว save แค่แป๊บเดียวก็พอ ไม่ต้อง save นานอ๋อ อ้าวไปเลยครับ นี่ครับขวาร้ายซ้ายดีนะครับ เอาขวามั้ง ขวาดีอะ แค่น้ำอย่างเดียวโอ้โห จุด save เว้ยเกี่ยวกับแอปแน่ฮะ แลกเลยค้าง เอา เร็วๆ เอา เอา ไอ้สัตว์ โอ้ยโยม เอ้ย มันค้างนานจังวะเนี่ย ตอนเช้าแม่งเลย เออ นั่นแหละ แม่งเอ้ย เกี่ยวกับแอปไอสัตว์ กูว่าแล้วเนี่ย เกี่ยวกับแอป นี่ไหมครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิมก็ไม่เหมือนกัน ครับประตูนรกครับ แต่อย่าเพิ่งไปก่อนนะครับ ให้อันนี้ก่อนนะครับ อ้าว เพื่อน เอ้ย นี่เพื่อน จะไปช่วยเคตะใช่ไหม เอาของที่อยู่ในกล่องก่อน ขอให้สนุก ว้าว นู่น เย็ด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 ตึบตึบตึบ เอาของแค่นี้เหรอ ตึบตึบ เอ้ย เอาไป สะเทือนหูฟังเลย เนี่ยผมก็มีหูฟังเนี่ย สกินผมก็มีหูฟังครับ ผมใส่หูฟังอยู่ อีบ้า ผมก็ใส่เนี่ย โอ้ย เสียงดัง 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 เอ้า เอาไดมอนด์สิโอ้โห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 เมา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 จะไปสู่นรกแล้วนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ ถ้าแบบคนอื่นเหอะไปแม่งช้าชิบเป่งนะผมแป๊บเดียวเองนะครับ อ้าว ลูกศรแบบนี้เหรอ อ้าว เฮ้ย มียามด้วยมียามด้วยไอ้สัตว์ นี่ก็มาเสือก กูวิ่งแล้ว นี่ครับตามลูกศร ตึ๊บ ไปแล้วเอ้ย เอ้ย มีแย่งมียามด้วยไอ้ห่าแดก อันเนี้ย ไอ้เหี้ยนี่ตามไม่ทัน โอ้ย BC น้ำบันได อุ้ย ขอกินแอปเปิลก่อน อ้าว แป๊บนะครับ ปิดก่อน เอ้า อะไรทำไมตรงนี้วะเว้ย มันเครื่องแรง เครื่องกลางในกาเคียอะไรเกี่ยวกับแอปไอสัตว์ เว้ย อีกแล้ว เดี๋ยวค่อย ส่วนลงแมปเนี่ย ก็ลงแมปเหมือน Five Nights Freddy นะครับ ที่ผมรีวิวแมปมานะครับ ก็เหมือนลงแมปนะครับ แมปนี้มันอีก500กิโลเมตรแม่งจะบ้าตายลงทางนี้ เตรียมพร้อมนี่ครับเตรียมพร้อมให้หมุน อุ้ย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 สัตว์ไอสัตว์มาแล้วมึงมาแล้ว โอ้โหไอเด็กเด็กเด็กไอเด็กเป็ดไอห่า กินขนมก่อนนะครับ เอ้ยไอเด็กถือหมอย ไอ้วะไอสัตว์ นั่นนะมาเว้ยโอ้โหไอเด็กถือหมอย เป็นไงบ้างไอเด็กถือหมอยไอเด็กปั๊มไอเด็กไปไอเหี้ย โอ้ย ตีไม่ได้ปะ โคุยไอเด็กคือหมอยเด็กไหม เด็กเยอะจังวะอ้าย เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว ไอเด็กถือหมอย ไอเด็กถือหมอยไอเด็กถือหมอย ไอเด็กถือหมอยไอเด็กถือหมอย ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ ผมฆ่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ สุเรียว มาตัวเย็นสายซ้ำแล้วเอา ทำไมผมพูดเร็วนะครับเพราะผมรีบนะครับโอ้โหไม่พยายามก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ต้องมาช่วยฉันหนึ่งนะครับโอ้โห แต่ต้องเราก็จะนี่แล้วเฮ้ยเปิดแล้วเข้าเลยครับผมเร็ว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 เยี่ยมเยี่ยม เชี่ย เชี่ยเชี่ย เชี่ยเร็ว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 ทำไมถึงพูดเร็วนะครับเพราะผลอะไรนี่เร็ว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 ดีว่าเดี๋ยวดีว่าไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์มึงมาดิมึงมาดิเร็ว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 ตัดโอ้ย ผมขอตัดอีกนิดนึงนะครับสวัสดีครับ โอเคนะครับผมตัว NPC ไปแล้วนะครับอ้าวผมรีบไปแล้วนะครับอ้าวไอสัตว์โอ้ย เลิกด้วยไอ้เหี้ยโอ้โห ในกองนี้โอ้ยสวัสดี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 
<laughs>
ปั๊บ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 ไปเอ้ยฟูโอ้แม่งทางรถไฟแม่งไกลๆยี่เป่งโอ้ยไปดิไอ้ควายโอ้ย NPC ว้ายโอ้เร็ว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 ยี่สุรี อย่าเด็ก มึงออกมาได้ไง ไอ้เหี้ย กูจะฆ่าแม่งตายเลย ว้า กูเจ๋งว้าย ไอ้สัตว์ เอ้าผมขอตัดนี้นะครับ ตัด ก็ไม่ให้ตัด เดี๋ยวเร็วดีวะ ไอ้สัตว์ โอ้ไฟมันมากเลยนะครับโอ้รีบไปไปนะครับ ใกล้ไปใกล้ถึงแล้วนะครับนี่ครับบ้านของ NPC นะครับ NPC มัดเกิดอีบะนี่ครับปื๊ดเฮ้ยเว้ยไอสัตว์เอ้ยเอ้ยเอ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะครับปึ๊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 บ ปึ๊บ อ้าว โอ้ย ครับเอาเยอะๆเลยไม่ต้องเอาแล้วอุ้ย เคตะ อีหำ โอ้ยเอาหมดเอาตะกว่า อุ้ยไอสัตว์ ขอบใจนะที่มาส่งฉัน ไอเคตะออกไปเนี่ยมึงพูดอะ ฉันมีอะไรตอบแทนนะครับ เดี๋ยวค่อยลงนะครับโหลดแมพที่ ลงแมพที่นี้ครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเอา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ